สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ มื้อนี้บ่าวเปียกพามายามจั่นคือเก่าครับ กับบรรยากาศเช้าๆ ครับ บรรยากาศ 6 โมงกว่าครับ ฝนตกกะรินยิบๆๆ นี่แหละครับ ฝนตกเมื่อวานนี่ตกเบิดมื้อครับพี่น้อง จั่นนี่ก็น้ำลดลงประมาณหลายมื้อแล้วครับ ปลาก็บ่เข้าเลย เริ่มมาขึ้นแล้วครับนี่ เริ่มขึ้นเท่านี้ก็จักสิมีปลาบ่บุครับนี่ ปลาหัวนี่ครับ น้ำหัวนี่ ไปลุ้นไปชมครับพี่น้อง
นี่ครับ ใส่ ลองเบิ่งดู อยู่ไส ใส่ โอ้ เข็ง
เข็งมา
เข็ง มาสายใต้ครับมื้อนี้
ไหลมองมาครับพี่น้อง
ไหลมองครับ เลยมาได้สายใต้ก่อนครับ
แบตก็สิเบิด
เลยบ่ได้ถ่ายเบิ่งครับ ลุ้นไปชมกันครับผม ครับ อีกหลังหนึ่งครับ สิมีบ่เว้ย
เบิ่งมันดู ลั่นบ่
ลั่นหรือบ่ลั่น โอ้ เข็ง
เข็ง
เข็งครับ หลังนี่คือเก่า บ่ได้ลุ้นบ่ได้หยัง
ครับ ได้ลุ้นแล้วตอนน้ำท่วม เอามือซาวเบิ่งเอา
ครับ โอ้ หลังนี้ก็เข็งครับผม
ยังไง
นี่ครับ อีกหลัง
ไม่ใช่เขาเรียกแรง
แรงอ่ะ โอ้ย จังว่า นะครับ ว่าเช็คเอา มีตัวบ่
ลั่นนะพวก
ฮะ
ลั่นอยู่
ลัน โอ้ย ลันครับ นี่ครับมาลุ้นมาชมกันครับผม
รุ่นครับพี่น้องมันลั่นแล้วดิ
อาซิมีบ่
โอ้น้ำลึกไร
ลันละครับ เลิกครับนี่ไม้
มันบ่
ผม มันบ่เลยบ่มัน
มันบ่ โอ้แดงอยู่
แดงอยู่หวะ
แดงอยู่
โอ้ได้อยู่ครับผมได้อยู่
เจ็บไหม แดงอยู่
ดีครับผม ได้อยู่ครับ มื้อนี้ บ่แห้วแล้วครับ มาออกมา ออกมาออกมา โอ้ นี่ครับ ผลงานครับมื้อนี้ ได้อยู่ครับ โอ้ ไม่เบิ่งใกล้ๆเลย เห็นนะครับ แข็งแรงคือเก่า
ครับมันนั่นไว้ดีๆนะ
นะครับ มา
โบราณ บ้านในปะตองนี่เนี่ย
มาลันครับผม ปะตองได้หลังนี่เหรอครับเมื่อวานนี่ ครับจับเลย เดี๋ยวครับลันครับผม
โอ้ยฝนตกกระตกครับพี่น้อง
ฝนก็ตกค่ำแล้วครับมื้อนี้ มึงครับฝนมา ฝนไหลครับมื้อนี้
ฝนตกครับฝนตก ป่ามากกับฝนแล้ว
นี่ครับ ลุ้นกันครับผมมันสิมีตัวอีกบ่ น้ำมึงสิบ่ผาดนะน้ำมึงสิ
มัน แดง
โอ้มีอยู่
โอ้ยเอียงเนาะ
แต่ป่ายังก็บ่ฮู้
ไปยังเนาะ โอ้ยปรากฏ
ปรากฏครับผม โอ้
ปรากฏมาเลยนี่
เห็นนี่นะหัวว่ามันปลาดุกเว้ย ครับ สองแต้มครับผม
ปรากฏกับเขานะครับ
ปรากฏครับ นี่ครับ ลงไปแปลงครับผม โอ้พอว่าใส่ตัวนี้ไป
ไปแล้ว
นะครับผม นะครับผม ไปดูกันครับ ไปลุ้นไปชมกันอีกครับ ฝนก็ตกครับ ในมื้อนี้ นะครับ ฟ้าฝน นี่ครับ ปลากดครับ โอ้
เอ้า คือบ่ไป
ติดก่อนั่น ไปลุ้นกันครับผม เชือกคือไปอยู่หั่นแล้วบัดนี้
เอ้า
โอ้ บ่ลั่น บ่ลั่น
ฮะ
หลังนี่บ่ลั่น ลืมเห็นเชือกกลาง นะครับ บ่ลั่นครับผม หลัง ครับผม เรือดำน้ำ นี่ครับ มาลุ้นกันอีกครับผม คือสิลั่นเว้ย ลั่นบ่วะ ลั่น ลั่นนะพ่อ
ฮะ
ลั่นอยู่ ลั่นอยู่ครับหลังนี่ เห็นบ่ ดิ เห็นบ่
ลั่น
ลั่นแม่นบ่
เดี๋ยวนี้มา
มึงจับเลย
จับไปก่อน
เอาตีนเหยียบแล้ว
เดี๋ยว ต้องเอาไปก่อน มันสีมัน
สนิมก็อยู่อยู่ดอกนะ น้ำพุ่งปี๊ด
โอ้ย นะครับพี่น้อง
น้ำพุ่งปี๊ด
เบิ่งครับ
มาอีกดู
ผม
สามหลังสามแต้มดู
มันคืออยู่นะ แถวๆ นี่ มาเบิ่งนี่
ว่าสิมาใส่นี่วะ โอ้ย
โอ้ย
เฮ้ย ได้อยู่ <laughs> ปลาดุก
ปลาดุก
ปลาดุกครับผม โอ้ ได้ทุกสายพันธุ์เลย
โอ้ย ย่างเลยมื้อนี้
<laughs> ปลารวมครับ นี่ครับ ใส่ใหญ่อยู่ ปลาดุก นะครับ
ปลาดุกบิ๊กอุย
กด ปลากด ปลาเคิง ปลาดุก มีแต่ปลามีหนวดเว้ย เอาครับ เห็น อยากละคราวนี้
มาพี่ มาจับพี่ไปนะ เดี๋ยว
ว่า ครับ มาแล้ว ครับ นี่ครับ เสาตกแล้วครับ ครับบรรยากาศดีขนาดครับ คุณ ปลาถึกมองอ่ะ โอ้ เอาครับ ครับ ปลากระทิงครับผม โอ้ปลาหอก
นี่บอกว่าวะ อุ้ยบอกว่า
นี่ครับผม เทียบท่า
โอ้
เทียบท่า โอ้โห ดินสุด ต่ำละ
ลิบละ
ต้องเลยใหญ่
ลั่นหลังนี่ก็ได้
ฮะ
ลั่น
ลั่นอีกวะเอา นี่ครับหลังนี้ก็ลั่นอีกแล้วครับผมสายเหนือครับ ลั่นสามหลังสามแต้มครับหลังนี้สิมีอีกบ่ หลังนี้สิแห้วดิ เอาครับ ลุ้นไปพร้อมๆกันครับผม
น้ำขึ้นเร็วครับ
ลิฟต์เลยครับนี่
ลิบจันเลย นี่คือจังบอก
มันติดตมเนาะวะ นี่ครับ มาแล้วครับผม มาแล้วมาแล้วสิมีตัวบ่
เอ้ย เบิ่งพี่น้อง
มีรุ่นบ่ครับนี่
สายแดงบ่นี่
มาแล้ว
หางแดงดู หางแดงดู
มีบ่โอ้มีครับมีครับโอ้
อุ้ยหางแดงอีหลี
โอ้หมานครับวันนี้
หางแดงหางแดง
โอ้พี่นะครับ โอ้ใส่สามบ่ 3-4 โลนี่เนาะ
3 โล 3-4 โล4โล
3-4 โลได้อยู่ เพราะว่า5 โลก็ใหญ่กว่านี้หน่อยนึงดิ ยังแข็งแรงอยู่ครับคุณน่ะ โดดออกซะ มา ใหญ่กว่าหมู่ครับมื้อนี้ คุณน่ะ ใส่ร้องครับ โอ้มื้อนี้หมันอยู่ครับมื้อนี้ นี่ครับหนึ่งตัว
โอ้สายใหญ่
สองตัวสามตัวสี่ตัวครับ
สายใหญ่เรือจักเส้นวะ
ใส่ใจเรือ4 เซน
สี่วะ
4 เซน ใส่ล่ะ3-4 เซน
ขาดเส้นหนึ่ง
โอ้เปียกหมดละ นี่ครับผม ใส่ไปคือเก่าครับ มื้อนี้ก็หมานครับมื้อนี้ สี่หลังสี่โตพอดี หลังละโต นี่ครับ โอ้ย ขี้มึนไปนั่นปลาดุกตัวนี้ เรือขึ้นไปหามองอีกเลยเด้ นี่ครับ นี่ครับ ลงไปแปลงไว้ครับ นี่ครับ เอาเหยาะสินกองอยู่นี่ เหลืออีกจักหลังนะพ่อ สามบ่ เหลืออีกสามหลังครับ
ครับพี่น้อง ชมกันอีกครับ สามหลังครับ เหลืออีกสามหลังข้างหน้าครับ
รุ่นหลังแดงกันครับ ครับผม นี่ครับผม โอ้ย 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 มาแล้ว หลังหมานสิหมานบ่ มีบ่ หลันบ่
เปลี่ยนลง
เข่ง โอ้ สายแดงกันวะเนี่ย
สายแดง
สายแดงมาลั่นครับมื้อนี้
สายมัน
บ่เฮ็ดเวียกเลยมื้อนี้ สายมันบ่เฮ็ดเวียกครับ หลังนี้แล้วก็หลังนั้นแล้วก็อีกไปบ่
อีกสองหลังเหรอเนี่ย
อีกสองหลังครับ นี่ครับ หลังข้างหน้า เห็นแต่เสา ครับ อ๋อครับ ลุ้นครับผม ครับ บรรยากาศ
เนี่ย
ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับ ลั่นบ่นี่ โอ้ ลั่นอยู่ครับผม
นี่บ่ลั่นจักเทื่อนี่
โอ้ เพิ่งมาลั่น นี่ลั่นหยังน้อ
เป็นแต่ได้ แต่ได้
นี่ครับ ลั่นอยู่ครับมื้อนี้ หลังนี่ บ่ลั่นมา มันศตวรรษพุ้นล่ะ
ใส่อันทำเลคือนี่ ว่า ไม้มันดี
เอาครับผม
มาลุ้นกันครับพี่น้อง
มาลุ้นกันครับผม มีบ่
อุ้ย
มีบ่
อุ้ย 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 โอ้ย
โอ้ย
ลั่นแต่ละเทื่อก็ลั่น
ว่างเปล่า
บ่ถืกนำเขาเนาะ
โอ้ย เอาครับ
เอ้ย
โอ้ย ลั่นกับขี้ตั๋ว เอาครับผม หาลุ้นอีกหลังหนึ่งครับ ครับผม ปลารวมครับมื้อนี้ สี่โตครับ บอกไว้ แบตสิเบิดแล้วครับ แบตเหลือ 4% ครับ แบตกระพริบแล้วครับ เดี๋ยว บรรยากาศดีครับ มันตกมาแล้วบ่นี่ โอ้ ตกมาแล้วครับ ฝน ครับผม ปลามองก็ยังบ่ได้ปลดเด้อครับนี่ ปลามองก็แม่นครับ นี่ ปลามองครับ ปิ้งไปย้อนตำบักหุ่งครับ ครับผม ฝนมาแล้วครับ เราชมกันบนบ้านครับ นี่ครับ ดุกอุ้ย โอเค ปลากดครับผม ครับผม บ่ลั่นครับผม บ่ ครับผม ครับผม กดครับ รวมเบิดวันนี้